มาเราจะไปข่าวนี้แล้วของคุณต๊อบนะฮะสำหรับผู้ที่รอ iPhone 5C 5S นะฮะก็มาแล้วมาเมืองไทยแล้วนะครับ
โหดมากเลยอ่ะ
ครับ
มาเมืองไทยแล้วนะครับ มาที่ห้างเดิมอย่างที่เราทราบกันนะครับสนนราคาเนี่ยนะครับ 16 กิกเท่าไหร่ 32 กิกเท่าไหร่ 64 กิกเท่าไหร่ เดี๋ยวไปฟังจากคุณวุฒินันท์
อ่า
วันนี้เราจะได้ save เวลาไปคุยกับซูเปอร์ฮีโร่ของเราเยอะๆ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวไปพบกับคุณต๊อบค่ะ
เชิญครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมได้เวลาของข่าวข้นไอทีกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ หลังจากที่เราทราบข่าวการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone 5C แล้วก็ iPhone 5S ออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ สัปดาห์นี้มีราคาออกมาแล้วที่ประเทศไทยครับ ก็คือ Apple Store สาขา MBK ครับเขาประกาศราคา iPhone 5C ออกมาแล้วนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 21,500 บาท ส่วน iPhone 5s อยู่ที่ 32,900 บาท พร้อมรับของในวันที่ 21 กันยายนนี้ครับ นี่แหละครับ iPhone 5s 16 GB สีดำครับ ราคาเริ่มต้น 32,900 บาทครับ iPhone 5s 32 GB สีดำ ราคา 35,400 บาท สีขาว 37,400 บาท iPhone 5s 64 GB ครับ สีดำมีราคา 36,900 บาท สีขาว 38,900 บาทครับ สำหรับคนใจร้อนหาซื้อได้เลยนะครับ ดูแล้วราคาก็ออกมาไม่ได้เวอร์เหมือนตอนที่ออกข่าวมาในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าใครที่หาสีทองอยู่แล้วก็ผมยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ ส่วนผมขอเวลาไปซื้อทองดีกว่าฮะ ล่าสุดนะครับ นอกจากจะมีข่าว iPhone 5C 5S ออกมาแล้ว ประเทศยักษ์ใหญ่ก๊อปปี้ค่ายมือถืออย่างจีน ก็ออกผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Gooiphone5c ออกมาแล้ว แต่ว่างานนี้เขาเป็นชื่อว่า กูโฟน 5C นะครับ ไม่ใช่ iPhone ด้วยสนนราคาอยู่ที่ 99 ดอลลาร์ นี่ครับหน้าตาถอดแบบ iPhone 5C เดะเลย บริษัทกูโฟนจากประเทศจีนครับ ต้นตำรับการลอกแบบ iPhone มาตั้งแต่ตอน iPhone 5 ที่ดูเหมือนหลายคนแถวนี้จะชื่นชอบนะครับ เขาเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่มีชื่อว่า Goophone i5c ด้วยหน้าตาที่ใกล้เคียงกับ iOS 7 อย่างมากด้วย ตัวเครื่องก็คล้ายกับ iPhone 5C ครับสำหรับสเปคนั้น Goophone i5c มีหน้าจอ 4 นิ้ว แต่ว่าไม่ Retina ครับ CPU MediaTek Dual Core 1.2 GHz ครับ ระบบปฏิบัติการ Android 4.2 ด้วย กล้องก็ 5 ล้านพิกเซล แถมแรม 512 เมกะไบต์ มีราคาเพียง 99 ดอลลาร์เท่านั้น นี่แหละครับ เห็นตอนแรกก็ดูว้าวมาก ๆ เลยนะครับ แต่ด้วยความเป็น Android UI หน้าตาก็ทำเลียนแบบ iPhone เดะเลย นี่เลยครับ ความถนัดของพี่จีนเขาล่ะฮะ เอาละครับ นอกจากนี้ผมพาไปดูแอปพลิเคชันสำหรับแต่งหน้า แต่งรูป แต่งภาพสำหรับใครที่ชอบสวยชอบหล่อด้วย app นะครับ ผมมีข้อมูลดีๆ จาก app 360 องศามาฝากครับ นี่ครับ app ถ่ายภาพ Camera360 องศา และด้านสถิติที่น่าสนใจของ app ตัวนี้ก็คือ ยอดผู้ใช้ในไทย 25 ล้านคน นับเฉพาะ iOS และ Android เท่านั้นครับ คิดสัดส่วนเป็น Android ประมาณ 60% และ iOS ประมาณ 40% นี่ยังไม่นับรวม Windows Phone เพราะว่าคำนวณฐานผู้ใช้ได้ยากมากครับ ผู้ใช้ app ตัวนี้ในไทยถือว่าคิดเป็น 50%ของผู้ใช้ Camera360 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ ซึ่งทีมงานของบริษัทพิงโงซึ่งเป็นบริษัทของจีนนะครับ ผู้พัฒนา app ตัวนี้จะเดินทางมาทัวร์เมืองไทยในเร็วๆนี้ด้วย ถ้ามีข้อมูลแล้วจะมารายงานให้ทราบนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวข้นไอทีที่เกิดขึ้นรอบสัปดาห์นี้นะครับ พบกันได้ใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีครับ